ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ซ่อมแซมไฟล์เกมนะครับ ในตัว Ubisoft Connect นะครับสำหรับที่ท่านสำหรับท่านใดนะครับ ที่รันเกมนะผ่านตัว Ubisoft Connect นะ แล้วก็อาจจะเจอปัญหาในการเปิดตัวเกมนะ วันนี้ผมมีวิธีการเข้าไปตัวเข้าไปซ่อมแซมตัวไฟล์เกม ในตัว Ubisoft Connect นะสำหรับวิธีการนะง่ายๆเลยนะครับ ให้คุณเปิดตัว Ubisoft Connect ขึ้นมานะ ตัวนี้นะ มันจะมีทั้ง Beta แล้วก็ Standard นะ ในที่นี้ คุณ ให้มาที่ Beta ดีกว่านะ เอาง่ายๆนะครับ มันมี สองอันเนี้ยให้คุณเลื่อนนะ เอาเมาส์คลิกนะมาที่ Beta นะครับ จะได้ตรงกันกับ ในคลิปที่ผมสอนนะ คราวนี้ให้คุณสังเกตนะ คุณจะเห็นไหมรายชื่อเกมอ่ะ คือผมเชื่อเลยนะว่าส่วนมากนะ เกมที่คุณเล่นนะผ่าน Ubisoft Connect นะ คุณคุณซื้อมาจากที่อื่นนะ คุณอาจจะซื้อมาจาก Steam จาก Epic นะ แล้วก็ อี เอ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีเกมของ Ubisoft ก่อนนะ แต่ว่า บางทีมันก็ต้องมารันเกมผ่าน Ubisoft Connect นะ แล้วก็แหมขอบ่นหน่อยบางที น่าเบื่อนะ อย่าง Epic เนี่ย โหลดเกมใน Epic เสร็จนะ อย่างไอ้ Ghost Recon Breakpoint นะ ต้องมาโหลดต่อใน Ubisoft Connect นะมันไม่ได้ลิงก์อะไรกันยังไง ก็ไม่ผมพยายามหาวิธีก็ยังทำไม่ได้นะ มันไม่ได้ลิงก์กันหรือว่าไงไม่รู้ โหลดใน Epic เสร็จนะ ต้องมาโหลดใน Ubisoft Connect ต่ออีกนะ เหมือนกับมันต้องเป็นสองไฟล์เลย ผมงงจะเป่งเลย แต่ว่าถ้า Steam อ่ะเขาไม่ค่อยเจอปัญหา Steam อ่ะ โหลดใน Steam เสร็จก็เล่นได้เลยเห็นไหมมันจะมีคำว่า Steam อยู่ตัวนี้ ถ้ามีคำว่า Steam อยู่ด้านล่างเนี่ย คุณจะซ่อมแซมไฟล์เกมนะ ให้คุณไปไปที่ Steam นะ ผมมีคลิปอยู่ที่สอนซ่อมแซมไฟล์เกมใน Steam นะ แต่ถ้าเป็น Ubisoft อ่ะในตัวเนี้ยอย่างเงี้ยอ่า Breakpoint เนี่ยจริงๆผมซื้อผ่าน Epic นะ ถ้าคุณจะซ่อมแซมอ่ะคุณมาที่ตัวนี้นะครับ มาที่จุดสามจุดแล้วก็ Verify File นะตัวนี้ เขาจะให้เรายืนยันไฟล์เกมคราวนี้ตัว Windows มันจะถามนะ เปิดไม่เปิดเราก็เยือกไปนะครับ แล้วก็รอนะเนี่ยยืนยันไฟล์เกมเนี่ยก็เป็นวิธีการซ่อมแซมตัวไฟล์เกมนะในตัว Ubisoft Connect นะ บางท่านอาจจะสงสัยเอามันมีไฟล์อยู่ใน Epic ด้วยต้องซ่อมไหม ก็ควรจะต้องไปซ่อมเหมือนกันนะ ผมก็มีคลิปอยู่เหมือนกันนะวิธีการซ่อมแซมไฟล์เกมในตัว Epic นะครับ มันเกมเดียวกัน เล่นเกมเดียวนะ แต่ต้อง ผ่านทั้ง Epic ผ่านทั้ง Ubisoft นะผมมึนนะ แต่ว่าผมก็จะพยายามหาวิธีต่อไปนะ ว่าทำยังไงที่ว่ามัน มันจะได้โหลดทีเดียวนะ หรือว่าท่านใดรู้วิธีนะ ว่าทำยังไงนะ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ยังไง คลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ